ดีเซล เราก็ต้องไปซื้ออยู่ดี เราไปซื้อ ก็มีสองแห่งที่เขา ขายเป็น เป็น สำคัญก็คือ ของแขกคือของฝรั่ง ของฝรั่งก็คืออเมริกัน เขา ไม่ ของอเมริกันนะเขา เขาไม่ขายขาย เขาบอกว่าไม่มีแท้จริงเขามีเยอะ แต่ว่าเขาไม่ขาย เพราะว่าเขาเก็บเอาไว้ มาขายให้เราแพงๆ ที่จริง น้ำมัน จะเป็นดีเซลหรือน้ำมันเบนซินอะไรพวกนี้ มันราคา ไม่ถึงที่ที่เขาขายกันดี จนกระทั่งเขาเขาแย่เพราะว่าเขาขายแพงเหลือเกิน เลยขายไม่ได้ขายไม่ออก บางทีก็ต้องลดราคา ฉะนั้นเรา ซื้อ น้ำมันราคาถูกของเราเอง ถูกกว่าของฝรั่งของแขก แล้วก็ อาจจะคุณภาพ คือกำลังน้อยกว่าดีเซล ที่ขุดจากดิน แต่ที่จริง ที่ขุดจากดินนั่นนะราคาไม่น่าจะแพงอย่างนั้น แต่เราก็ โลภอยากได้ น้ำมันที่ มีกำลัง ก็เลย ยอมเสียเงิน เสียเงิน ซึ่งเราควรจะไปใช้อย่างอื่น ฉะนั้นก็การที่เรา เสียรู้ ทั้งฝรั่งทั้งแขก เสียเงินเขา ฝรั่งกับแขก เขาได้เงินเยอะๆเขาไปซื้ออาวุธ เขา สำหรับสู้รบสู้รบกันเอง อิรัก เขาก็มีน้ำมันมาก แต่ว่าเขาไม่ขาย เขาไม่ขายเพราะว่าเขาขายไม่ได้ ไม่มีโรงที่จะกลั่น ก็ขายให้เรา แล้วเราเอามากลั่น แล้วเราก็ขายให้แขก แต่เขาซื้อในราคาถูก เขาขายในราคาแพง ไอ้นี่มันไม่ค่อยถูกหลักของการค้า การค้าที่ รัฐบาลมีผู้เชี่ยวชาญการค้า ต้อง ต้องขาย อะไรให้ราคาแพงจะได้กำไร แล้วซื้อในราคาถูกแต่ทำเราทำตรงข้าม เราซื้ออะไรราคาถูก ราคาแพง เราขายราคาถูก อย่างนี้เราแย่เพราะ เราไม่มี ไม่มีทางที่จะ ขายอะไรราคาแพง เพราะเขาก็บอกอู้ต้อง เขาเขาขาดทุน เวลาไปที่ร้านก็บอกผมขาดทุน เป็นเสียง เสียงภาษาแขกเสียงภาษาจีนภาษาฝรั่ง เขาเขาต้องบอกเขาขาดทุน ถ้าเรา ขายราคาแพงโอ้มันแพงเกินไป เราก็เลย ซื้อไม่ได้เขาบอกเขาซื้อไม่ได้ แล้วเขาเวลา จะซื้อเขา เขาก็ขายไม่ได้เขาขาดทุน ที่จริงเรา คนไทยเนี่ยเราใจดีเกินไป เรายอมขาดทุนเรื่อย ความจริงถ้า ถ้าเรา ขายอะไร ไม่ให้ขาดทุนซื้ออะไร ไม่ให้ขาดทุนเรารวย เมืองไทยนี่รวย แต่ว่าเราใจดีเกินไป ต่างประเทศเขาบอกเขา เขาขาดทุน เราก็ลงท้ายก็เชื่อเขา ไม่ดี เราขาดทุนไม่ได้ ไม่รู้ว่าก็ รัฐบาลชุดนี้จะจะซื้ออะไรขายอะไรให้ขาดทุน หรือเปล่า แต่แต่ก่อนเนี่ย ขาดทุนเสมอ ฉะนั้นก็เราก็จะต้อง พยายามที่จะ ทำอะไรที่เราไม่ขาดทุนคือทำเอง ต้องทำเอง เราที่รัฐบาลสนับสนุน เศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงเนี่ย หมายความว่าเราไม่ ไม่ทุกข์ว่าเขาจะ ว่าว่า เราเอากำไรมากเกินไป เราไม่เอากำไรมาก เราไม่ เราไม่ทำให้ขาดทุน เราไม่ไม่ทำให้มี มีกำไรมากเกินไปเพราะเราขาย เราขายกันเอง ก็กันเอง ก็ไม่ต้องขายแพง กัดเอง ไม่ต้องซื้อแพง ฉะนั้น เศรษฐกิจพอเพียงนี่ ไม่ได้หมายความขาดทุน ขาดทุนก็ขาดทุน แต่ว่า ขาดทุน กำไร ของเราเองกันเอง เนี่ยพูดถึงเศรษฐกิจพอเพียงมาหลายปีแล้ว ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจกันเพิ่งมาเข้าใจสักเดือนหนึ่ง สองเดือนเนี่ย ฉะนั้นก็ ขอไปศึกษาต่อในเรื่อง เรื่อง เศรษฐกิจพอเพียงพอเพียงคืออะไร ไม่ใช่เพียงพอ คือว่าไม่ได้หมายความว่า ให้ ทำกำไรเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ทำกำไรก็ทำ ถ้าเราทำกำไรได้ดี มันก็ดีแต่ว่า ขอให้มันพอเพียง คือถ้า เอากำไรหน้าเลือดมากเกินไปมันไม่ใช่พอเพียง นักเศรษฐกิจก็ว่าพระเจ้าอยู่หัวนี่ คิดอะไรแปลกๆก็แปลกสิ ขายไม่ให้ไม่ให้ได้กำไร ซื้ออะไรไม่ขาดทุน เป็นเศรษฐกิจพอเพียง คือไม่ต้องไม่ต้องหน้าเลือด แล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ จะมีกำไรมากเกินไป หรือน้อยเกินไป ให้พอเพียง ไม่ใช่เรื่องของการค้านั่นเองเป็นเรื่องของ การพอเหมาะพอดี เราทำพอเหมาะพอดีก็ ก็ดี พูดไปพูดพูดไปพูดมาเรื่อง เดี๋ยวก็จะโกรธนะ เราสร้างเรือ เราสร้างเรือให้พอเพียง เรือ เรือตรวจการ ใกล้ฝั่ง นั่นน่ะ มันไม่พอเพียง มันเล็กเกินไป ยังเล็กเกินไป ก็อาจจะควรจะ ควรจะ ใหญ่กว่าหน่อย แต่ถ้าใหญ่เกินไปไม่พอเพียง ถ้าลึกเกินไปก็ไม่พอเพียง ที่เขาทำ เรือ ที่เขาจะทำ เรือดำน้ำเรือดำน้ำดำลงไป เวลาลงไปไปปักปักเลนเลย ไอ้นี่เขาโกรธ เดี๋ยวเขาโกรธ ว่าเรือ แล่นแล่นไป จะ ลงไป ดำน้ำ ไม่ไม่พอ ใคร มาเครื่องบิน เห็น เห็นแจ๋วเลย ต้องต้องไปต้องไปจมเลนถึงจะไม่เห็น แล่นแล่นไป ปากปากเลน ถ้าอยากไปที่ที่ลึก ก็ไปอยู่ นอกเส้น ก็รู้สึกว้าเหว กลายเป็น ไอ้เรือ เรือดูแลใกล้ฝั่งนี่ดีกว่า แต่ลำที่เราทำเราสร้างก็ใช้ได้ดีแล้ว แต่ที่จะ ควรจะสร้างต่อไป ให้ใหญ่กว่านี้สุด ใหญ่กว่านี้หน่อย แต่ตอนนี้ก็ คงไม่มีเงินแล้ว ต้องใหญ่กว่าหน่อยเพราะว่าถ้า ไม่ใหญ่ พอจะไม่สามารถที่จะปฏิบัติ ปฏิบัติการ อย่างต่อเนื่อง แต่ว่าเนี่ยพูด กลายเป็นราชการลับนะผมนะ ที่พูดราชการลับว่าเรือที่ควรจะ ควรจะซื้อเรือของรัสเซีย เรือที่เขาเขาสร้างใหม่ ใหญ่กว่า ที่เราสร้างมา ไม่มาก นั่นจะมีประสิทธิภาพสูงสุด ถ้าซื้อของรัสเซียเนี่ยราคา ไม่ถึงครึ่งของของเยอรมัน ของ อเมริกัน อเมริกันก็โกรธแน่เราไปซื้อของรัสเซีย ลองไปดู ลองไปดูเรือเรือของรัสเซีย แต่เขาอาจจะไม่ขายก็ได้ เราลงท้ายทำไปทำมานะเขาอาจจะขายราคาแพง แต่ความจริง ก็ควรจะ ขายเรา ขายเรา ไปขอก็ดู มัน ของรัสเซียดีจริงๆ แต่รู้ไม่ได้เดี๋ยวเขาก็ขายเรา ลำโปเกโปเกก็ได้ อันนั้น เนี่ยพูดความลับราชการ แต่เมืองไทยเนี่ยความลับราชการ ก็ เผยเรื่อย เผยเผยความลับราชการ ก็ไม่รู้ หาทองแดง คือถ้า ถ้าเผยความลับราชการก็อาจจะ อาจจะดีก็ได้ เพราะว่า ความลับราชการก็ไม่ได้เรื่องอยู่ดี ยังไงก็ จะทำอะไร ก็มาเผยกันหมดก็ได้ ทุกกองทัพ กองทัพเรือเขาก็กองเรือดำน้ำกองทัพอากาศก็มีเรืออะไร สมัยใหม่เนี่ยก็ แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เกิดมา จะมาซื้อลำนิดเดียว แต่ราคาแพงเหมือนลำลำใหญ่ แต่ตอนนั้นจะซื้อลำลำใหญ่ ราคานิดเดียวเหมือนลำเล็ก แต่ว่าแต่ก่อนนี้ที่จะซื้อ ซื้อเครื่องบินลำใหญ่ เหมือนในราคาของลำลำเล็ก ก็ช่องกลอยู่นะก็รัสเซียเหมือนกันนะ ทำไปทำมาซื้อจะซื้อเรือรัสเซียเรือบินรัสเซีย เราก็ไม่เห็นด้วย แต่ถ้าซื้อเรือเรือน้ำ รัสเซียก็น่าน่าใจ กองทัพบกกองทัพ กองทัพเรือกองทัพอากาศ ก็ได้ชนกัน ซื้อ เครื่องบิน อย่าซื้อเครื่องบินรัสเซีย ซื้อเรือ รัสเซียไม่ใช่ ไม่งั้นจะชนกัน เรือ เรือของรัสเซีย เรือน้ำของรัสเซีย เข้าใจว่าดี เรือเรือบิน ของรัสเซีย เข้าใจว่าใช้ไม่ได้ ลองไปดู เพราะว่านี่ นานๆทีได้พบกัน ก็ต้องปรารภกัน ว่าอะไร ควรจะทำ ไม่ควรจะทำ เรือ เรือบิน ก็ดูตกลงกันแล้วแต่ถึงเวลา ได้ เรือบินมาอาจจะล้าสมัยแล้ว สองปีก็จะได้ สองปีคงคงล้าสมัยแล้ว เรือบินไม่ใช่รัสเซีย เรือบินของ สวีเดนนะ ก็ ดูดีเพราะมันลำมันไม่ใหญ่